สวัสดีครับ อาจารย์ทุกๆท่านที่ติดตามรายการประกันคุณภาพในเกณฑ์ของ AUN QA ซึ่งวันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่แปดเป็นเกณฑ์สุดท้ายที่จะต้องชี้วัดในเรื่องของ Output Outcome หรือว่าผลผลิตหรือว่าผลลัพธ์นั่นเองก็วันนี้ก็บรรยากาศสบายๆที่ท่านดูจาก background นั้นจะเห็นได้ว่าเหลืองอร่าม เพื่อสร้างบรรยากาศท่านจะได้หลังจากที่ดูจาก มาแล้วเจ็ดเกณฑ์ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายในเกณฑ์ของ AUN QA ซึ่งมีอยู่ห้าเกณฑ์ด้วยกันในห้าเกณฑ์นี้ก็จะ มี เน้นที่ผลผลิตออกมาทางด้านผลลัพธ์ของผู้เรียนนั่นเองผลลัพธ์ของผู้เรียนก็คือผู้เรียนเมื่อเรียนแล้วก็สามารถที่จะนำผล จากการเรียนแต่ละรายวิชานั้นนำไปปฏิบัติได้นั่นเองที่เขาเรียกว่าผลลัพธ์ของผู้เรียนหรือเป้าหมายของผู้เรียนไม่ใช่เรียนให้ผ่านหูผ่านตาอย่างเดียวเรียนแล้วต้องสามารถนำไปปฏิบัติได้ขอให้ท่านดูจาก PowerPoint ต่อไปนี้ครับ ครับเกณฑ์ที่แปดหรือ criteria ที่แปดนั้นก็เป็น output และก็ outcome ก็เป็นผลผลิตและก็เป็นผลลัพธ์ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังตามที่เกณฑ์ของ AUN QA นั้นจะเน้นที่ ผลของผู้เรียน ที่ที่คาดหวังไว้นะจะต้องได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังนั่นเองเรามาดูว่าวิธีการวัดแต่ละเกณฑ์ทั้งห้าเกณฑ์ ย่อยในของเกณฑ์ที่แปดนั้นมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือเป็น แปดจุดหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของอัตราการสำเร็จการศึกษาเพราะนั้นจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาถ้าเข้ามาปริญญาตรีเข้ามาสามสิบแล้วก็พอครบสี่ปีสำเร็จออกไปเท่าไหร่อันนี้ก็คือดูอัตราแล้วก็มีการ drop out เนี่ยออกกลางคันเท่าไหร่ด้วยนั่นนะอัตราเนี่ยแต่ถ้าเป็นปริญญาโทปริญญาเอกก็ต้องดูว่าเข้ามาเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ด้วยแต่เนื่องจากว่าการสำเร็จการศึกษาของบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกมันจะสำเร็จไม่พร้อมกันเพราะว่า ใช้เวลาการศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่จะมาวิเคราะห์ ผลในทำวิจัยที่มาใช้เป็น วิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์หรือมาทำเป็น thesis หรือ dissertation นั่นจะแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นปริญญาตรีก็ส่วนใหญ่ก็จะสำเร็จการศึกษาพร้อมกันหรือว่า drop out ก็อาจจะไม่แต่ไม่มากนักเนี่ยอันนี้ก็คือ วิธีการเพราะนั้นการสำเร็จการศึกษาและการออกกลางคันนั้น โดยใช้เวลาเฉลี่ยในการสำเร็จการศึกษาเท่าไหร่ก็ต้องดูด้วยว่า สำเร็จการศึกษาเท่าไหร่แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบ ตรวจสอบอย่างละเอียดก็คือมากำกับติดตามแล้วก็มาดูที่เปรียบเทียบกับคนอื่นด้วย benchmark ที่มีลักษณะเดียวกันเพื่อที่จะนำปรับนำมาปรับปรุงแก้ไขและหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเพราะนั้นประเด็นตรง แปดจุดหนึ่ง ก็คือดูว่าสำเร็จการศึกษาอัตราสำเร็จการศึกษาเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า drop out เท่าไหร่แล้วก็มาดูว่าโดยเฉลี่ยนะ ใช้เวลาในการศึกษาเท่าไหร่แล้วก็ต้องแสดงว่าผลการที่ ได้รับเนี่ยเมื่อเรากำกับติดตามแล้วก็มาเปรียบเทียบกับที่อื่นด้วยที่มีลักษณะเดียวกันนะไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับที่สูงกว่าก็คือมีความพร้อมในลักษณะเดียวกันเพื่ออะไรเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นหรือให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดู แปดจุดสอง แปดจุดสอง เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วออกไปได้งานทำเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ประกอบอาชีพอิสระเท่าไหร่อันนี้ ตอนที่ประเมินเนี่ยก็จะดูรายละเอียดโดยเฉพาะถ้าเป็นสกอเดิมก็คือตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง นั่นเองถ้าเป็น นักศึกษาปริญญาตรีหรือบัณฑิตก็ได้งานทำแล้วต้องสำรวจต้องได้งานทำว่า ถามนายจ้างเนี่ยว่า ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบเนี่ยก็คือแต่เวลาสำรวจเนี่ยก็สำรวจที่ นั่นก็อีกแบบหนึ่งก็จะต่างกันก็ หนึ่งจุด สองจุดหนึ่ง ก็ถามนายจ้างแต่ถ้าเป็น สองจุดสอง ก็สำรวจมา ไม่น้อยก็ร้อยละเจ็ดสิบอันนี้ก็คือเป็นของปริญญาตรีแต่ถ้าเป็นปริญญาโทเนี่ย เขาไม่ได้ดูเนี่ยแม้ว่า สองจุดหนึ่ง จะถามนายจ้าง บางทีก็ประกอบอาชีพตนเองหรือว่าทำธุรกิจตัวเองเนี่ยหรือว่ามีงานทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น สองจุดสอง เนี่ยก็จะเป็น วิทยานิพนธ์ของปริญญาโทหรือปริญญาเอกแต่ถ้าปริญญาโทก็หารด้วย หารด้วย สี่สิบแต่ถ้าเป็นปริญญาเอกก็หารด้วยแปดสิบก็ประมาณนั้นเพราะนั้นวิธีการแบบนี้ว่าได้งานทำไหมหรือว่า นายจ้างนั้นนะทำเท่าไหร่แล้วก็มี การศึกษาต่อไหมมีความก้าวหน้าไหมมีอะไร นักศึกษาที่ว่ามีความ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็ต้องมากำกับติดตามเพื่อที่จะเปรียบเทียบจากที่อื่นด้วยว่าจบในสาขาลักษณะเดียวกันนะมีการไปเปรียบเทียบว่าเขามีงานทำเท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เพื่อที่จะนำมา improvement ก็คือมาปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มาดู แปดจุดสาม ก็คือมาดูว่าผลงานการสร้างสรรค์ของผลงานวิจัยของนักศึกษาเนี่ย ถามว่ามี นักศึกษามีผลงาน วิจัยเนี่ยได้ได้รับการตีพิมพ์ฐานหนึ่งฐานสองหรือสกอปัสหรือว่า วารสารที่ได้คุณภาพและมาตรฐานเนี่ยก็คือจะต้องดูว่า ลักษณะของ การที่เข้าสู่ ภาวะงานเนี่ยก็กิจกรรมที่จะทำเสริมสร้างทางวิชาการหรืองานสร้างสรรค์เนี่ยมีออกมาเท่าไหร่แล้วก็ทาง นั้นนะก็แสดงให้เห็นว่าผล การที่มากำกับติดตามแล้วก็มาดู benchmark แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นก็ improvement เช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญก็คือจะต้องถ้าเป็นระดับ ปริญญาโทปริญญาเอกก็ต้องมีการกำกับติดตามและ ช่วยเหลือนักศึกษาให้สามารถ สำเร็จได้ตาม กำหนดระยะเวลาก็คือถ้าเป็นปริญญาโทก็สองปีปริญญาเอกก็สามปี แต่ถ้าเป็นปริญญาตรีก็สี่ปี ก็ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่วันนั้นก็ก็จะประมาณนั้น ทีนี้มาดูว่า แปดจุดสี่ นั้น ถามว่าข้อมูลนะข้อมูลที่จะ เตรียมว่า ข้อมูลที่จะให้เห็นความสำเร็จ อย่างชัดเจน ก็คือจะต้องมีข้อมูลนะอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นได้บันทึกต่อเนื่องไว้ว่าข้อมูลที่ ได้รับจากหลักสูตรว่าหลักสูตรที่มีทางด้านของ ผลการเรียนรู้เนี่ยก็คือตามที่คาดหมายนะได้ได้กำหนดไว้ไหมแล้วก็เป็นไปตามที่ กำหนดไว้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามีการกำกับติดตามและก็ทำให้เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ก็หมายความว่ามีข้อมูลที่กำกับ ว่าบันทึก ที่ในขณะที่เรียนว่านักศึกษาที่ได้รับการพัฒนามีความก้าวหน้าไหมมี คุณภาพเพิ่มขึ้นไหมมีเขาเรียกว่าถ้าเป็นตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ก็คือการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาเนี่ยมีมีตั้งแต่เริ่มเข้ามาแล้วก็จนสำเร็จการศึกษาได้กำกับติดตามและก็ ควบคุมให้เป็นไปตาม ตามผลลัพธ์ที่กำหนดไว้ได้ชัดเจนหรือไม่นั่นเอง ทีนี้มาดูข้อ สุดท้ายข้อที่ แปดจุดห้า แปดจุดห้า นั้นก็เป็นเรื่องของความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผู้ที่มีส่วนได้เสียจำนวนทั้งหมดนะก็คือส่วนเกี่ยวข้องทั้งผู้ปกครองทั้งบัณฑิตทั้งอะไรต่างๆที่หน่วยงานที่รับเข้าไปทำงานด้วยอันนี้ก็คือมีความพึงพอใจไหมมีการประเมินไหมมีการกำกับติดตามแล้วก็มีการเบนช์มาร์กไหมเปรียบเทียบกับที่อื่นด้วยว่าผลที่ การกำกับติดตามแล้วก็ประเมินผลของผู้เรียนแล้วก็ของผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพวก stakeholder ทั้งหลายเนี่ยก็คือผู้ที่สนับสนุนการเรียนการสอนให้ทุนการศึกษาหรือ บริษัทจ้างงานเนี่ยเขาได้รับความพึงพอใจเพราะนั้นอันนี้ตรงคือ แปดจุดห้า ต้อง เขาเรียกว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องถามความพึงไป พึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกมิตินั่นเองว่าแล้วก็นำไปเปรียบเทียบ กับที่อื่นว่าของเราเนี่ยของของแต่หลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนเนี่ยไปเทียบกับที่อื่นที่มีลักษณะ ใกล้เคียงกันนะหรือว่าไปเทียบกับที่หน่วยงานที่เขาเผยแพร่แล้วเราก็เทียบได้แต่ถ้าเป็นเทียบหน่วยงานที่ไม่ ไม่ได้เผยแพร่แต่เป็นของเรามีเครือข่ายหรือมีกัลยาณมิตรก็เราก็ขอความอนุเคราะห์ที่จะมาเปรียบเทียบได้ให้พวกไปเปรียบเทียบกันทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขมา improvement ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้มีคุณภาพและมาตรฐานหรือมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นผลการประเมินตาม เกณฑ์ที่แปดว่าด้วยผลผลิตและก็ผลลัพธ์นั่นเองแต่ที่สำคัญก็เน้นที่ผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แต่เนื่องจากว่าการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าเวลารายงานเนี่ยเราก็ต้องมีทั้งรายงานส่วนที่ เป็นเล่มเพราะว่ามันมีแม้ว่าจะใช้เกณฑ์ของ ใช้เกณฑ์ของกพ ของ AUN QA แต่ปรากฏว่า AUN QA เนี่ยก็ต้องมาใช้เกณฑ์ของ ตรงนี้ด้วยเกณฑ์ของหลักสูตร ของสกด้วยก็คือมคอหนึ่งถ้ามีส่วนใหญ่ก็จะใช้มคสองนั่นเป็นหลักเพราะว่าเกณฑ์ตรงนี้จะต้องดูด้วยว่า เราจะต้องทำรายงานอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเราจะต้องทำรายงานว่าจะต้องมีทั้งรายงานของสกอ สองสกอแล้วก็ของ AUN QA เพราะว่าเราไม่ได้เอา เอ็น ยู เอ AUN QA เหมือนกับต่างประเทศเพราะว่าของเราถูกกำกับด้วยประกาศ กระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เกณฑ์ที่ ของที่เราใช้อยู่ก็คือเอามากำกับก็คืออย่างตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ว่าด้วยการกำกับมาตรฐานเนี่ยแล้วก็เกณฑ์ที่หนึ่งว่าด้วยการบริหารจัดการเนี่ยก็จะมีเพราะนั้นวิธีการดำเนินการก็จะเอาทั้งหลักสูตรมาไว้โครงสร้างหลักสูตรแล้วก็ตัวบ่งชี้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ เกณฑ์ที่เราใช้เนี่ยอย่างกรณีองค์ประกอบที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยถ้าถ้าเป็นปริญญาตรีตามเกณฑ์ปีห้าแปดก็จะมีอยู่ห้าข้อแต่ถ้าเป็นเกณฑ์ปี ถ้าเป็นระดับบัณฑิตศึกษามีอยู่ สิบข้อเนี่ยเราก็ต้องมาส่วนเกณฑ์ปีสี่แปดได้ยกเลิกไปแล้วอันนี้ก็ต้องมาดูว่า ขอเดี๋ยวจะสรุปย่อๆว่าในในตัวตั้งแต่ตัวหลักสูตรเนี่ยตั้งแต่ปกไปถึง ก่อนที่จะขึ้น AUN QA มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะ ให้ให้ดู สไลด์ตามนี้ครับ จากสไลด์ถ้าเราดูตามนี้ได้สรุปหัวข้อว่าเราจะต้องมีหัวข้ออะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ การสรุปเป็นเล่ม ดูจาก โทษนะดูจากสไลด์ตัวนี้ จะเห็นได้ว่าสไลด์ตัวนี้ก็คือดูตั้งแต่แรกๆเลย เนี่ยดูเนี้ยก็คือสไลด์อันแรกนี้ก็ จะเห็นได้ว่า ถ้าเราเริ่มต้นที่ที่ปกเลย นะก็คือมาต่อมาข้างในปกก็จะมีบทสรุปสำหรับผู้บริหาร แล้วก็มีวิสัยทัศน์พันธกิจของสถาบันหรือของวิไลของมหาวิทยาลัย ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นโครงร่างของหลักสูตรเขาเรียกโปรแกรมโปรไฟล์ก็มีทั้งปรัชญามีความสำคัญวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แล้วก็มี โครงสร้างของหลักสูตรและรายวิชาเขาเรียกว่า พี แอล โอ นั่นเองแต่ตัวสำคัญอยู่ตรงที่ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของหลักสูตรเนี่ย อี แอล โอ เนี่ยตัวสำคัญแต่ตัว พี แอล โอ เนี่ยเป็นตัวหลักสูตรแต่ตัว อี แอล โอ เนี่ยเป็นการเรียนแต่ละรายวิชา ทีนี้มาดูส่วนที่สองส่วนที่สองก็คือตัว บ่งชี้ที่เป็นของ ไอ คิว เอ ก็คือของสกอนั่นเองที่เราจะต้องเอาเกณฑ์ ปี ตามประกาศกระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็มากำหนดเหมือนกับเดิมนั่นแหละที่เราเคยตรวจใน เกณฑ์ของสกอตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ว่าด้วยการบริหารจัดการหลักสูตรตาม เกณฑ์มาตรฐานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามประกาศกระทรวงก็จะมี เกณฑ์ตรงนี้ก็คือถ้าเป็นระดับปริญญาตรีก็มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ แล้วก็มาดูข้อสิบก็มีห้าข้อตามที่กล่าว ก็คือแต่ถ้าเป็น บัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกก็จะมีตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบ เนี่ยข้อที่หนึ่งว่าด้วยอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอันนี้เขาจะกำหนดไว้ ย่อยๆก็คือถ้าเป็นปริญญาตรีไม่น้อยกว่าห้าคนครับบัณฑิตศึกษาเนี่ยปริญญาโทปริญญาเอกอย่างละไม่น้อยกว่า สามคน แต่ก็จะ รับผิดชอบเกินกว่าหนึ่งหลักสูตรไม่ได้ ข้อสองคุณสมบัติของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเนี่ยก็คือถ้าเป็น ปริญญาตรีก็คือจะเป็นบทความ วิชาการก็ได้บทความวิจัยก็ได้ ต้องตีพิมพ์ในวารสารที่ได้มาตรฐาน ที ซี ไอ กลุ่มสองกลุ่มหนึ่งหรือวารสารที่มีคุณภาพทำมาแล้วไม่น้อยกว่าสามปีแล้วมีผู้ทรงวุฒิตรวจไม่น้อยกว่าสามคน หรือสกอปัสก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือถ้าเป็น ของปริญญาโทปริญญาเอกก็ต้องมีสามชิ้นหนึ่งในสามต้องเป็น วิจัยแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาห้าปีถ้าเกินห้าปีแล้วก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เกณฑ์ข้อที่สามก็เหมือนกับเกณฑ์ข้อที่สองคุณสมบัติของอาจารย์ประจำหลักสูตรแต่มันอาจจะต่างกันก็คือถ้าเป็นปริญญาโทนะ ปริญญาตรีก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วทั้งรับผิดชอบแล้วก็ประจำก็ชุดเดียวกันได้ แต่ถ้าปริญญาโทนี่ก็คือ จบปริญญาโทก็มาประจำหลักสูตรปริญญาโทได้แต่ต้องมีผลงานสามรายการหนึ่งในสามต้องเป็นการวิจัย แต่มาเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรไม่ได้เพราะว่าถ้ารับผิดชอบหลักสูตรจบปริญญาโทต้องได้รองศาสตราจารย์เช่นเดียวกันถ้าจบปริญญาโทมารับผิดชอบหลักสูตรปริญญาเอกต้องได้ศาสตราจารย์เนี่ยก็ในข้อสองจะมีปลีกย่อยส่วนถ้ามาประจำเนี่ยก็ถ้าเป็นหลักสูตรปริญญาเอกก็ระดับรองศาสตราจารย์ก็ได้ แต่ต้องตรงหรือสัมพันธ์ข้อสี่คุณสมบัติของอาจารย์ผู้สอนปริญญาตรีก็อาจารย์ ผู้สอนมีทั้งอาจารย์พิเศษอาจารย์ประจำ คณะประจำสถาบันและอาจารย์ประจำหลักสูตรอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเพราะนั้นต้องมีกำหนดเนี่ย หลายอย่างก็คือถ้าเป็นระดับปริญญาเอกอาจารย์ผู้สอนนะถ้าจบปริญญาโทต้องได้รองศาสตราจารย์ถ้าจบปริญญาเอกไม่มีปัญหา ส่วนข้อห้าเรื่องอาจารย์คุณสมบัติของอาจารย์ ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระ ไอ เอส เนี่ย ต้องเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรหรือรับผิดชอบหลักสูตรเท่านั้น แล้วกับเนี่ยนะก็คืออันนี้ก็สำคัญนี่แหละตรงที่ที่บอกว่าอาจารย์ถ้าไปรับผิดชอบหลักสูตรเกินกว่าหนึ่งหลักสูตรนะมันก็จะทำให้มีปัญหาหรือว่าไปประจำหลักสูตรเขาเขียนไว้บอกว่าใน ในระเบียบบอกว่า อยู่ได้หลายหลักสูตร แต่เขาไปเขียนในคู่มือการปฏิบัติ อยู่ได้เพียงสองหลักสูตรเท่านั้นในเล่มสีชมพูหน้าสามสิบแปดท่านต้องอ่านดูให้ครอบคลุมเพราะว่าถ้าไปประจำหลักสูตรได้หลายๆหลักสูตรเพราะนั้นการที่จะให้บริการนิสิตนักศึกษามันก็ไม่ทั่วถึงอ่ะมันเกินอ่ะเพราะนั้นอันนี้มันมีปัญหาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แล้วผมอยู่ในเหตุการณ์บุดี อันนี้ส่วนเกินที่หกเกณฑ์ที่หกก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาร่วมข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้แต่ข้างในก็ต้องมีผลงานสามอย่างหนึ่งในสามต้องเป็นงานวิจัยแต่ข้างนอกต้องมีผลงานสิบรายการนะถ้าเป็นปริญญาโทแต่ถ้าเป็นปริญญาเอกก็ต้องแผลงานต้องตีพิมพ์ในสกอปัสหรือต่างนานาชาติก็คือห้าเรื่อง อันนี้มัน ส่วนในเกณฑ์ในการ ที่เจ็ดเนี่ยก็คืออาจารย์ผู้สอบวิทยานิพนธ์ถ้าเป็นปริญญาโทก็ ไม่น้อยกว่าสามคน ก็มีอาจารย์ประจำกับ อาจารย์ผู้ทรงวุฒิข้างนอก ส่วนใหญ่ข้างนอกหนึ่งข้างในสองนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นปริญญาเอกเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าคน ทางที่ถูกก็คือข้างนอกสองข้างในหนึ่งแต่ข้างนอกเนี่ยต้องมาเป็นประธานด้วยคนที่เป็นประธานหรือมา ข้างนอกเนี่ยก็ต้องมีสกอปาทาเรื่องอันนี้มีปัญหาในทางปฏิบัติมาก เกณฑ์ข้อที่แปดการเผยแพร่ผลนั้นการเผยแพร่ถ้าเป็นปริญญาโทก็เผยแพร่ทาง proceeding ก็ได้ลักษณะใดลักษณะก็ได้ แต่ถ้าเป็นระดับปริญญาเอกเขาบังคับตัวเนี้ยให้ต้องตีพิมพ์ในวารสารที่ระดับชาติก็ ที ซี ไอ กลุ่มสองกลุ่มหนึ่งหรือวารสารที่มีคุณภาพต้องทำมาไม่น้อยกว่าสามปีมีผู้ทรงวุฒิระดับปรสขึ้นไปตรวจเนี่ยสามคนนี่แหละก็คือข้อที่แปดข้อที่เก้าพลังงานของการเป็นวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือไม่ พลังงานเนี่ยต้องไม่ ถ้าเป็นจบปริญญาเอกไม่มีตำแหน่งทางวิชาการก็คือ เป็นได้ห้าคนต่อ ต่อเทอม ทั้งปริญญาโทปริญญาเอกนับรวมกันด้วยนะ แต่ถ้าไปเป็นที่ปรึกษา ไอ เอส ก็เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งต่อสาม ถ้าเป็นระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ก็สิบคนต่อภาคเรียน แต่ก็ได้ทีละสิบนะถ้าไม่มีใครจบมันก็จะไปเอาเทอมที่สองมาอีกสิบเป็นยี่สิบนี่ไม่ได้ แต่ถ้าระดับศาสตราจารย์ก็เป็นได้ถึงสิบห้าคนต่อภาคเรียน ข้อที่สิบก็เหมือนกับปริญญาตรีนะปริญญาโทนะก็ต้องปรับปรุง ปรับปรุงหลักสูตร ถ้าถ้าเกินห้าปีไม่ปรับปรุงเนี่ย ก็ถือว่าเปิดสอนไม่ได้มันจะไม่ได้มาตรฐานเพราะนั้นภายในห้าปีต้องปรับปรุงอาจจะปรับปรุงสามปีสี่ปีก็ได้อันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์มาตรฐานถ้าไม่ผ่านข้อใดข้อหนึ่งแล้ว ปัญหาก็คือหลักสูตรเนี่ยคะแนนจะเป็นศูนย์แต่เขาก็ยังให้ตรวจต่อไปเนี่ยคะแนนเป็นศูนย์ก็ไม่ไม่ได้ประโยชน์อะไร ทีนี้การกำหนดผลการเรียนรู้เนี่ย จำเป็นจะต้องเอามาเพราะว่าแม้ว่าเราจะตรวจ ด้วย AUN QA ของอาเซียน แต่ผลการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในมคสองเนี่ยเป็นผลการเรียนรู้ห้าด้าน แต่เกณฑ์ของ AUN QA เนี่ย เขาบอกว่าผลการเรียนรู้ตามที่คาดหวังไว้ ไม่ใช่เรียนรู้อย่างเดียวคาดหวังว่าจะได้ความรู้อะไรต่างๆทำเอามีกิจกรรมที่จะกำหนดให้เรียนให้ฝึกปฏิบัตินั่นแหละก็คือสำคัญเพราะนั้นก็เอาผลการเรียนรู้ห้าด้านหรือหกด้านก็แล้วแต่เพราะว่าทาง ราชมงคลก็จะมีหกด้าน ก็เอามากำหนดเป็นผลการเรียนรู้ที่คาดหวังไว้เพิ่มเข้าไปแต่ในมคสองก็ไปผลการเรียนรู้อย่างเดียว ไม่ได้บอกว่าตามที่คาดหวังอันนี้ก็คือจะต้องทำรายละเอียดมีกิจกรรมที่จะมาเชื่อมโยงด้วยอันนี้ก็คือเป็นตอนที่ว่าด้วยสกอทีนี้มาดูตอนที่ว่าด้วยส่วนที่สองตอนที่ว่าด้วย AUN และ AUN เนื่องจากตามที่กล่าวก็คือมันมีอยู่แปดเกณฑ์ เกณฑ์ที่หนึ่งว่าผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเนี่ยตอนเนี้ยที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยก็คือมันอยู่ในมคสองหมวดที่สี่ว่าด้วย curriculum mapping นั่นแหละตรงเนี้ยนะผลการเรียนรู้จะต้องมีอย่างที่นำเสนอมีตารางแสดงการให้คะแนนด้วย และเกณฑ์ที่สองก็เหมือนกันก็การกำหนดโครงสร้างของหลักสูตรแล้วก็เนื้อหาสาระที่สำคัญเนื้อหาค่ะสาระที่สำคัญคำอธิบายรายวิชาที่เรียกว่า course description ตรงนั้นแหละเวลาประเมินจริงๆลงยังไม่ถึงเนี่ยตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของสกอเดิมหรือเกณฑ์ของ AUN QA ลงลึกไม่ถึงแต่ในทางปฏิบัติถ้า จะลงลึกให้ถึงก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ประเมินกับผู้รับการประเมินที่จะให้รายละเอียดตรงนี้ด้วยนั่นเองเพราะนั้นการประเมินก็จะมีตารางแสดงคะแนน ที่ปรากฏจริงนะ เกณฑ์ที่สามก็คือการเรียนการสอนอย่างที่นำเสนอนั่นแหละก็ตารางแสดงคะแนนเกณฑ์ที่สี่ก็ผลการประเมินผู้เรียนประเมินผู้เรียนนะประเมินนักศึกษานะตามมคหนึ่งมคสอง แล้วก็มีการทวนสอบด้วยทวนสอบรายวิชาเนี่ยถือว่าสำคัญถ้าบอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้มาเพราะว่าเขาเขียนไว้ในมคหนึ่งข้อที่สิบเขียนไว้ในมคสองหมวดที่ห้าข้อที่ สองจุดหนึ่ง เขาเขียนว่าละเอียดไว้ต้องต้องทำมีบางแห่งไม่ทำเนี่ย อันที่ห้าก็คือบุคลากรสายวิชาการก็คืออาจารย์นะรวมทั้งอาจารย์พิเศษอาจารย์ประจำคณะประจำสถาบันอาจารย์ประจำหลักสูตรและอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรรวมทั้งหมดที่มีส่วนมาสอนนั่นเองแล้วก็มีตารางแสดงคะแนน แล้วก็เกณฑ์ที่หก บุคลากรบริการช่วยนักศึกษาหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือบุคลากรสายสนับสนุน อันที่เจ็ดก็คือสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนห้องแลบห้องทุกอย่างที่เกี่ยวข้องหรือการปฏิบัติงานภาคสนามด้วยก็ก็เกี่ยวข้อง เกณฑ์ที่แปดอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยที่ที่นำเสนอก็คือผลผิดแล้วก็ผลลัพธ์ดูที่ output อย่างเดียวไม่พอต้องดู outcome outcome นี้ตามเป้าหมายที่กำหนดหรือว่าคุณภาพหรือว่าการเรียน แต่ละรายวิชานั้นทำอะไรได้ตามที่คาดหวังไว้เพราะนั้นก็เอาจากผลการเรียนรู้นะที่อยู่ใน มคสองหมวดที่สี่เนี่ยที่ผลการเรียนรู้ที่พูดไว้นะเอามากำหนดรายละเอียดที่มีกิจกรรมที่จะต้องให้นิสิตนักศึกษาได้เรียนได้รู้ว่าผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเนี่ยได้ผลอะไรออกมานั่นเองอันนี้ก็คือเป็นตัวสรุปสำคัญจากนั้นก็ส่วนที่สามก็มีตารางสรุปผลการมีทั้งการประเมินตามสกอแล้วก็ของ AUN QA และก็สุดท้าย เป็นรายงานสรุปจุดเด่นและก็จุดที่ควรพัฒนาด้วยอันนี้ก็ถือว่าครบสมบูรณ์เพราะนั้นก็ถ้าตรวจประเมินในเกณฑ์ของ AUN QA เนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้อง นำเกณฑ์ของตามประกาศ ของกระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มากำหนดเป็นตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือองค์ประกอบที่หนึ่งนั่นเองที่จะต้องกำหนดว่าผ่านไหมคุณสมบัติของอาจารย์เนี่ยมีครบถ้วนถ้าเป็นปริญญาตรีก็ครบถ้วนทั้งห้าข้อปริญญาโทปริญญาเอกก็สิบข้ออันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปผลการที่เราจะประเมินด้วย เกณฑ์ของอาเซียน AUN QA แต่การประเมินทางนี้เราเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าบังคับว่าจะต้องไปนำเสนอหรือว่าให้ไปเชิญทางอาเซียนมาตรวจประเมินเพื่อถ้าผ่านแล้วก็จะได้รับ certificate หรือประกาศนียบัตรเป็นหลักการันตีว่าได้มาตรฐานระดับอาเซียนแต่ในขณะที่เราเริ่มทำทุกวันนี้เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ลงรายละเอียดไปยังผู้เรียน มากก็เลยจะต้องให้ทำไปก่อนหรือปฏิบัติไปก่อนแล้วไปเรื่อยๆถ้าเรามั่นใจเมื่อไหร่สัก สี่ห้า ปีเนี่ยเรามั่นใจได้แล้วเราถึงจะไปเสนอให้อาเซียนมาตรวจประเมินเพื่อจะ รองรับการได้รับถ้ามัน ผลการประเมินผ่านก็ได้รับ certificate หรือใบประกาศที่กำกับมาตรฐานคุณภาพของหลักสูตรท่านนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปส่วนรายละเอียดนั้นก็ต้องไปว่ากันเป็นนั้นนะเพราะว่าถ้ามีคำถามท่านจะถามฝากถามมาก็จะตอบปัญหารวมก็ทาง Facebook Live หรือว่าจะตอบในนี้เอาข้อมูลขึ้นมาตอบให้ชัดเจนก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปกลัวว่าจะเกินเวลาแล้วก็ทาง YouTube จะไม่ให้ลงก็เลยต้องรีบสรุปเวลา ประมาณ สามสิบ นาทีครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ